เลิกเรียนแล้ว กลับมาที่บ้านอันแสนสุขถึงเวลาพักผ่อนของชายเกิลแล้วแหละ ตอนนี้ชายเกิลก็แบบว่าเพิ่งเลิกเรียนกลับมาตอน4 โมงเย็น คุ้นจังแฮะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้ ชุดแบบนี้ โอ๊ย ชาย เย้ยนี่มัน ใครเนี่ยทำไมเหมือนชายเกิลเลยนะ เฮ้ย ขโมย เอ้ยแกเป็นใคร แกเป็นใคร โอ้อย่างนี้ต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเอ๊ะมันเห็นเข้าไปในห้องน้ำ เฮ้ย ใครแกเป็นใคร โอ้ย หยุดนะนี่มันบ้านชายเกิลนี่ต้องปิดประตูขังไว้เลย ให้ตายเถอะ ใครเนี่ยมาทำอะไรที่บ้านชายเกิล ไม่สิแล้วอย่างนี้ชายเกิลก็จะโดนยึดบ้าน เฮ้ยจะเป็นอย่างนี้ไปไม่ได้ ประตูใต้ห้องใต้ดินเปิด เชื่อ เอ๊ะ แกเป็นใครนะมาแอบอะไรที่บ้านชายเกิลแล้วทำไมแบบว่าเหมือนชายเกิลขนาดนี้ เอ๊ะ โอ๊ย พูดด้วยก็ไม่พูดด้วย เอ๊ะเอ๊ะ หายไปไหนแล้วแฮะ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นพี่น้องฝาแฝดของชายเกิลว่าแต่เย้ยชายก็ไม่มีพี่น้องหรือพี่น้องที่พลัดพราก เอ้า นี่จับได้แล้วหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เธอเป็นใครนะ เหนื่อยจริงๆเลย เอ้า หายไปแล้วแฮะ เอ๊ะ เขาหายเข้าไปในอุโมงค์หรือเปล่าหรือมันเป็นอุโมงค์มิติน่ะ ใช่ ตกใจหมดเลย โอ้คุณพี่แมวเมื่อกี้เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูมาทางนี้หรือเปล่าคะ เอ๊ะไม่พูดด้วยแฮะ เอ้า ชายก็ว่า ต้องเป็นคนคนเดียวกันแน่ๆโอ้ เข้าไปในบ้านบันนี่ด้วย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเมื่อตะกี้บันนี่น่ะ เอ๋ ต้องไปเปิดไปดูให้เห็นกับตา เอ้ย เมื่อตะกี้ชายก็เห็นกับตาเลยว่าเปลี่ยนร่างเป็นเจ้าหมีจากแมวเป็นหมี แล้วก็เข้าบ้านบันนี่แต่ว่าเอ๊ะ ที่บ้านบันนี่มีขวดอะไรวางอยู่เต็มเลยแฮะ สงสัย ขวดอะไรน่ะ น้ำยาอะไรเต็มไปหมด ช่วย น้ำยาอะไรเต็มไปหมดเลย ช่วย เอ๊ะ ย่า ยายตายแล้วโอ้ไม่ dogday ว้ายตายซะเถอะ
โอ้ย ชายเกิล
เอา
ทำไมเธอใจร้ายกับฉันแบบนี้
นี่บันนี่เองเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอ้
สนุกดีแฮะได้แกล้งชายเกิลสักขวดดีกว่า
บันนี่เดี๋ยวถ้าอย่าบอกนี่น้ำยาเปลี่ยนร่าง
นี่เนี่ย
โอ้ ตายเถอะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันคือเธอฉันไม่กลัวอีกแล้วนะ
<laughs> ไปแกล้งลุงดีกว่า
โอ้
แกล้งลุงดีกว่า <laughs> สนุกดีแฮะไปแกล้งทุกคนเลยแกล้งด็อกเตอร์ด้วยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
โอ้ บันนี่เปลี่ยนเป็นตัวอะไรไม่สำคัญอยู่ที่ว่าได้น้ำยานั้นมาจากไหนน่ะ งั้นระหว่างนี้ชายก็ขอรอบันนี่อยู่ที่บ้านบันนี่ก่อนก็ได้เพราะว่าชายเกิลน่ะอยากรู้มากเลยว่าน้ำยาพวกนี้ มันบันนี่ได้มาจากไหนแล้วมันน้ำคือน้ำยาอะไรน่ะ เฮ้ ชายเกิลกินจะว่าไปชายก็ไม่กล้ากินมั่วซั่วหรอกกลัวว่าแบบ กินไปแล้วจะไม่รอดน่ะ ทุกคนถ้าเจอขวดอะไรแปลกๆแบบนี้อย่าไปกินนะแล้วทุกคนคิดว่าบันนี่ได้ไอ้ขวดพวกนี้มาจากไหนน่ะแล้วอยากให้บันนี่กินแล้วกลายร่างเป็นตัวอะไรคอมเมนต์บอกชายเกิลหน่อยสิ แต่ว่าถ้าบันนี่โผล่มาแล้วเป็นแบบเจ้า dogday เมื่อตะกี้ชายก็คงตกใจให้ยิงบันนี่ตายเหมือนเดิมน่ะ <laughs> จะว่าไป ก็แบบ น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะ
แกล้งลุงสนุกจังเลยแฮะ <laughs> เปลี่ยนร่างเป็นร่างอื่นต่อดีกว่าอะเดะ
เอ้า กลับมาแล้วเหรอ ไหนๆเธอก็กลับมาแล้ว
ได้ยินเสียง เปลี่ยนร่างดีกว่า
<laughs> ตัวสู
กิน กึก
งมองไม่เห็น
กึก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 
โอ้
แงะ
เอ้ย
ชายเกิล
หลอนมาก
เอาอีกแล้วนี่นะนี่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 
โอ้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 เฮ้ยเป็นคุณยายแกนนี่ที่หลอนสุดเลยสุด
เจ๋งปะล่ะนี่ฉันได้น้ำยานี้มา
โอ้
พอดี มีคนเอาไปทิ้งในถังขยะแล้วฉันก็เก็บมาตอนแรกฉันก็งงว่ามันคือน้ำยาอะไรพอเห็นมดกินเท่านั้นแหละมดเปลี่ยนจากมดเป็นตะกั่วแตนฉันก็เลยอ่ะมันคือน้ำยาเปลี่ยนร่างนี่เองนี่เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนะ อะโช
โอ้
เจ๋งดีใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่ฉันก็อยากเป็นอะไรเราก็นึกตามจินตนาการได้เลยนะเดี๋ยวฉันจะกินนะกึ๊บอยากเป็น
โว้ว โอ้
กระต่าย
วิ่ง
งงมากทำไมกลับมาร่างเดิมน่ะ
อ๋อกระต่ายไงเพราะว่าเธอเป็นกระต่ายอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรกินใหม่อึ๊บอึ๊บอึ๊บสองขวด อึ๊บ สองขวดเป็น วึบ
เย้ยหนอน
เป็นทั้งหนอนทั้งหมาเลยนะ <laughs> สองขวดเป็นหนอนเป็นหนอนหมา
เยอะ หมาหนอน เอ
<laughs> เป็นไงล่ะชายเกิลเจ๋งดีใช่ไหมล่ะ
อ โอ้แต่บันนี่เธอเหลือ2 ขวดสุดท้ายนะแล้ว
นี่กึบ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  อะปาก <laughs> เป็นไงตลกใช่ไหม
เออตลกแค่เธอกลายเป็นไก่
รู้แล้วเป็นไก่ทำไงไปแกล้งลุงดีกว่าพอลุงจะทอดไก่ฉันก็จะรีบวิ่งหนีน่ะ
โอ้บันนี่เธอจะรอดน้ำมือลุงเนื้อมือลุงเหรอ
<laughs> เป็นไก่ไปแกล้งลุงดีกว่า
ฉันว่า
ปอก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 
เอ้า โอ้โอถ้าทำไม่ดีฉันว่าเธอน่าจะได้เป็นกลายเป็นไก่ย่างของลุงตลอดไปนะ
ไม่สน
<laughs> แบบนี้ก็น่าสนุกเหมือนกันแฮะแต่ถ้าบันนี่กลับร่างไม่ได้แล้วเป็นไก่ตลอดไปล่ะชึบ นี่เดี๋ยวชายก็จะเข้าร้านแล้วจะมาแกล้งออเดอร์ไก่ลุงความจริงก็สั่งจริงแหละแต่อยากรู้ว่าไก่ที่ได้กินนั้น จะเป็นไก่ที่ลุงหนีไว้หรือว่าจะเป็นบันนี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอเคทอดไก่จะหมดแล้วนะ <laughs>
สวัสดีลุง
เอ้าหนูใจก็ว่าไง
เอ๋ฉันก็จะมาสั่งไก่นะอยากกินไก่ย่างค่ะ
อยากกินไก่ย่างเหรอ โอ้ดีดีดีในตู้เย็นฉันทอดไว้หมดแล้วดีดีดูไก่ย่าง
อ๋อ ได้ยินเสียงกระป๊อกกระป๊อก
โอ้
ป๊อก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 
โอ้ไก่หลุดเหรอ อะไรนะโอ้ไก่
อ๋อป๊อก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  โอ้
โอ้เจ้าตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ไม่น่าใช่ไงโอ้ยไก่จิก โอ้ยเกือบไปแล้วไก่อยู่ไหน
หลุดนะมันหลุดฉันเก็บเองฉันเก็บ
ว้ายไก่เลือดโอ้ยโอ้ย
โอเคเดี๋ยวจะไปทอดนะ
โอ้
ไก่หลุดนะฉันก็ขอโทษด้วยนะ มันหลุดเยอะนะ
โอ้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 ฉันกำลังจะตายโอ้โอ้
โอ้โอ้ดูอีกแล้วนี่ไง
โอ้ ว้าวลุงกำลังอยู่ช่วงกลาง
อ้าวเรียบร้อยไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ไก่
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวลุงจัดการเองนะ
ลุงโหดมาก ไก่ลุงโหดมาก
<laughs> เรียบร้อยชายเกิลโดนจิก
เออ แล้วไก่บันนี่
โอเคเรียบร้อย
แล้วไก่บันนี่อยู่ไหนนะ
โอ้ชายเกิลนั่งก่อนพักโอเคนะพักนี้นะ ลุงจะทอดไก่ให้หมดเลยนะ <laughs> ชายเกิลโดนไก่จิก โอ้ไม่ใช่บันนี่นะอันนี้บันนี่ ทอดเลยละกัน บันนี่เองว้า โอ้หนูชายเกิลรอนานไหมไก่มาเสิร์ฟแล้วจ้า เอ้ยกลายเป็นไก่ได้ยังไงเนี่ย
โอ้
อย่างนี้ หล่อไม่ได้ละ หนีดีกว่าโอ้อยู่ไหนกลับมานี่นะเจ้าไก่
สภาพ อย่าบอกนะว่า
ง่าหนีเปลวน้ำยาเปลี่ยนร่างเปลี่ยนเหมือนเดิมละกัน
นั่น ไก่บันนี่แต่เธอน้ำยาเปลี่ยนร่างหมดแล้วนะ
โอ้ไก่ไก่ไก่